นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ด้วยทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญ ในการดูแลสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงคาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะไม่จบลงในเร็ววัน จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ รวมแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อใช้จัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ จึงพระราชทานพระบรมราโชบาย ให้เร่งจัดหาเครื่องช่วยหายใจให้ทั่วถึง สามารถรองรับสถานการณ์วิกฤตในอนาคต โดยประสานความร่วมมือจากบริษัทผลิตเครื่องช่วยหายใจในประเทศสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว เครื่องช่วยหายใจถือเป็นสิ่งที่ทุกประเทศทั่วโลกมีความต้องการสูงโดยได้พระราชทานเครื่องช่วยหายใจในโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานตั้งแต่ห้วงก่อนการแพร่ระบาดระลอกแรก จนถึงปัจจุบันรวมแล้วกว่า สี่ร้อยแปดสิบแปด เครื่อง คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยนี้ สามารถช่วยให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีอัตราการรอดชีวิตสูงขึ้นและเป็นการเสริมสร้างศักยภาพระบบสาธารณสุขของประเทศไทยขึ้นอย่างมาก ได้พระราชทานพระราชดำริในการสร้างห้องตรวจหาเชื้อให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ให้บริษัท เอส ซี จี ดำเนินการสร้างห้องตรวจหาเชื้อ Modular Swab Unit ให้กับโรงพยาบาล ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ คิดเป็นมูลค่า สี่สิบเก้าจุดแปด ล้านบาท มีคุณลักษณะพิเศษ คือเป็นห้องที่มีระบบควบคุมแรงดัน และคุณภาพอากาศที่เหมาะสม ช่วยป้องกันทีมแพทย์ที่อยู่ในห้องตรวจไม่ให้ติดเชื้อจากผู้เข้ารับบริการ มีพระบรมราโชบายให้จัดสร้างรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยเพื่อใช้ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก พระราชทานรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยรวมแล้วทั้งสิ้น สามสิบหก คัน คิดเป็นมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน สามารถตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกไปแล้วถึง หกจุดสาม แสนราย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เพิ่มความรวดเร็วในการค้นหาผู้ป่วย ณ จุดที่มีการระบาดได้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างที่อยู่ประจำรถมีความปลอดภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษรวมทั้งหมด ห้า คัน คิดเป็นมูลค่า สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท สำหรับใช้งานคู่กับรถตรวจเชื้อชีวนิรภัย มีลักษณะเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ พร้อมกับเครื่องมือที่จำเป็นติดตั้งภายในรถ ด้วยสมรรถนะที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ทำให้สามารถทราบผลการตรวจหาเชื้อได้ภายใน สาม ชั่วโมง สามารถตรวจตัวอย่างสารคัดหลั่งได้ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวอย่างต่อวัน จึงช่วยในการค้นหาผู้ติดเชื้อได้รวดเร็ว ทรงให้จัดสร้างรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลขึ้นจำนวน สอง คัน คิดเป็นมูลค่า หกสิบสาม ล้านบาท เป็นรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลคันแรกในประเทศไทย ที่มีระบบปัญญาประดิษฐ์ สามารถส่งข้อมูลการวินิจฉัยของผู้ป่วยผ่านสัญญาณระบบ ห้าจี ให้แพทย์ช่วยทำการวิเคราะห์ ประเมินคัดกรองผู้ป่วยผ่านจอมอนิเตอร์ นอกจากนี้ยังมีเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่จำนวน สามสิบ เครื่อง ที่สามารถนำไปใช้ตรวจในพื้นที่ภาคสนามได้อีกด้วยพระราชทานห้องความดันลบจำนวน สอง ห้อง ให้กับโรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน และโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ห้องความดันลบเคลื่อนที่จำนวน สิบ ห้อง ให้กับโรงพยาบาลบางขุนเทียน รวมคิดเป็นมูลค่า สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคจากในห้องไปสู่บริเวณอื่นๆในสถานพยาบาลได้และห้องความดันลบเคลื่อนที่ยังสามารถนำไปใช้รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามได้ พระราชทานชุด พี พี อี กว่า เจ็ดแสนสี่พัน ชุด เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์สวมใส่ขณะดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อีกทั้งได้พระราชทานอุปกรณ์ชุด พี เอ พี อาร์ จำนวน หกร้อยยี่สิบสี่ ชุด ซึ่งจะถูกใช้ในห้องผ่าตัดและห้อง ไอ ซี ยู โดยเฉพาะ รวมคิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท พระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินจำนวน แปด คัน เพื่อใช้ในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกล ภายในรถติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารผ่านระบบ สี่จี ทำให้สามารถส่งข้อมูลอาการป่วยให้กับแพทย์เพื่อวินิจฉัยในระหว่างที่เดินทางไปยังโรงพยาบาลได้ ในปีที่ผ่านมารถกู้ชีพพระราชทานสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้กว่า ห้าร้อย รายทรงเล็งเห็นว่าการแพร่ระบาดในพื้นที่เรือนจำอาจจะระงับยับยั้งได้ยาก จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดหาเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม มูลค่ากว่า สองร้อยสี่สิบสามจุดแปด ล้านบาท เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาพยาบาลผู้ต้องขังให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกรมราชทัณฑ์ด้วยทรงทราบถึงความทุกข์ร้อนของพสกนิกรที่ถูกผลกระทบจากการหยุดจ้างงานขาดรายได้ จึงได้พระราชทานถุงยังชีพแก่ประชาชนในชุมชนต่างๆ รวมกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ถุงใน หกร้อยห้าสิบเก้า ชุมชน ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและต่างจังหวัด คิดเป็นมูลค่า สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท พระราชทานอาหารปรุงสุกใหม่โดยทรงคำนึงถึงหลักโภชนาการครบ ห้า หมู่ และให้มีส่วนประกอบของสมุนไพรไทย ที่ช่วยบำรุงร่างกาย และต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า แจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถได้ต่อไป รวมทั้งประชาชนในพื้นที่เสี่ยง หก เขต กรุงเทพมหานคร รวมแล้วจำนวน สี่หมื่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กล่อง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชวิเทโสบายกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยในห้วงแรกของการแพร่ระบาดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน พระองค์จึงได้พระราชทานความช่วยเหลือโดยให้จัดส่งหน้ากากอนามัยจำนวน สามแสน ชิ้น ชุดป้องกันเชื้อโรค และเครื่องมือทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็น รวมแล้วคิดเป็นมูลค่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท จากพระอัจฉริยภาพที่ทรงคำนึงถึงไมตรีต่อเพื่อนบ้าน ด้วยการผูกมิตรในช่วงเวลาวิกฤต ส่งผลให้จีนได้ตอบแทนโดยการส่งวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศไทยในเวลาต่อมานอกเหนือจากนั้นยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่ชาวเนปาลและชาวอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง โดยได้พระราชทานเครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็น คิดเป็นมูลค่ากว่า แปดสิบสอง ล้านบาท จัดส่งผ่านเครื่องบินของกองทัพอากาศ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานความช่วยเหลือให้กับประชาชนชาวไทยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้